วันนี้นายกอนุทินชาญวีรกูลนะไปพูดที่งานสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทย ก็ยืนยันนะเรื่องของหลักนิติรัฐนิติธรรม กระบวนการยุติธรรม ระบบยุติธรรมเดินหน้าทำงาน ไม่ช่วยใครไม่เข้าใครออกใครทั้งสิ้นนะยืนยันว่าระบบ นิติธรรม กระบวนการยุติธรรมต้องทำงานอย่างต่อเนื่องนะแล้วก็พูดย้ำเลยนะ เพื่อให้ประเทศเราเนี่ยมีฐานรากที่มั่นคง แล้วทุกฝ่ายต้องร่วมมือยอมรับในระบบและกระบวนการยุติธรรมฮะ
ฟื้นฟูโครงสร้างเชิงระบบและหลักนิติธรรม ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับต้องใช้เวลาต้องอาศัยความต่อเนื่อง รัฐบาลอย่างเดียวทำไม่ได้พวกท่านทั้งหลายต้องช่วยกันให้ความร่วมมือนะครับถ้าเรา ทำสิ่งเหล่านี้ได้ไอ้4 เดือนของรัฐบาลชุดนี้มันจะไม่เป็น4 เดือนที่สูญเปล่ามันจะเป็น4 เดือนที่พวกผมตอกเสาเข็มวางเสาเข็มวางฐานราก แล้วก็สร้างรถแมพให้รัฐบาลหน้า ซึ่งจะต้องถูกกรอบ ของระบบเนี่ยนะครับที่พวกท่านได้วางไว้ได้ สร้าง expectation ไว้เนี่ยจะบังคับให้รัฐบาลใดๆก็ตามสิ่งที่คน กลัวนักกลัวหนา ว่าพวกผมจะมาใช้ อำนาจในการที่จะ เป็น justice for some นะครับมันจะเกิดขึ้นในรัฐบาลผม แต่ผมให้คำยืนยันไม่ใช่เฉพาะที่นี่ที่เดียวให้คำยืนยันว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่มีวันเกิดขึ้นในรัฐบาลที่ผมเป็นหัวหน้าอยู่นะครับมนุษย์ทุกคนต้องการความเป็นธรรม แล้วเมื่อความเป็นธรรมมันไม่เกิด มันก็จะเกิด การจลาจลขึ้นมา มันก็จะไม่มีใครวินถ้าบ้านเมืองไหนไม่มี นิติธรรม มันก็จะเป็น lose lose situation ซึ่งผมเชื่อว่า ไม่มีใครในประเทศไทยหรือประเทศใดในโลก
นี่คือบางช่วงที่มีการกล่าวนะครับคือยืนยันว่าที่คนกลัวว่าพวกตนจะมาใช้อำนาจ นะเป็นความยุติธรรมสำหรับบางคน นะคือเขาไปแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม ยืนยันว่าจะไม่เกิดขึ้นในรัฐบาลชุดนี้แน่ กลไกยุติธรรมดำเนินการไปตามครรลองที่ควรจะเป็น ยืนยันนะอันนี้คือการกล่าว